สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วเช่นเคยนะคะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องตับนะคะ ไขมันพอกตับ หรือปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดไขมันนะคะ ไขมันในเส้นเลือดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครๆที่เป็นโรคสโตรกนะคะ โรคสโตรกนี่คงรู้จักนะคะ โรคซึมเศร้า และที่สำคัญนะคะ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็คือความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ สูตรนี้ช่วยได้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ทำติดต่อทานนานหลายๆวันประโยชน์สูงสุดค่ะ อันดับแรกเราเตรียมข้าวมาพร้อมนะคะ อันนี้เราจะหุงข้าวเราตวงข้าวมาสามแก้ว เอาใส่แก้วที่หนึ่ง ต่อไปใส่แก้วที่สอง แก้วที่สาม อันนี้เราใส่น้ำ น้ำแรกนี่ใส่แต่น้อยก่อนนะคะ แค่นี้พอค่ะ เอามือคนเบาๆนะคะ เพื่อที่ให้เศษผงออก แค่นี้เราก็เทน้ำนี้ทิ้งก่อน ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำ ใส่น้ำเปล่าธรรมดาลงไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สามแก้ว ใช้มือคนๆนะคะ คนขยำข้าวนิดนึง ขยำบีบๆนวดๆแบบนี้เลยนะคะ คั้นๆ ขยำคั้นๆ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำ น้ำเต้าข้าวนะคะ เทแยกไปต่างหากเลยค่ะ อ่า อันนี้เราก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมาหนึ่งใบ หลังจากนั้นน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราเล็นเทไว้ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟนะคะ ไฟนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ตั้งแล้วปิดฝาไว้ ให้ตั้งเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เราจะไม่ให้เดือดมากนะคะ ตั้งเวลาเลยค่ะ ไฟ ไฟอ่อนๆนะคะ ช่วงที่รอให้น้ำซาวข้าวเดือด เราก็ไปทำส่วนผสมอื่นรอไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมมะนาวนะคะ เตรียมมะนาวมาหนึ่งลูก หวานมะนาว ถ้ามีเม็ดก็เอาเม็ดออกนะคะ เราไม่ต้องการเม็ด บีบมะนาวเลย มะนาวหนึ่งลูกนี่ลูกขนาดกลางนะคะ ไม่เอาลูกใหญ่มาก ถ้าลูกใหญ่มาก บางทีบางครั้ง บางครั้งมันจะเปรี้ยวเกินนะคะ รสชาติมันจะไม่พอดี เราตั้งมาเกือบครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เราเปิดดูนะคะ เริ่มร้อนแล้ว แต่ยัง ยังเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยัง ยังต้มต่อไปอีกนิดนึง ใช้ทัพพีคนบ้างนะคะ เราจะไม่ต้มให้เดือดนะคะ เพราะว่าถ้าต้มให้เดือดแล้ววิตามินที่อยู่ในข้าวมันก็จะเสียไป บางคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราซาวข้าวทำไมถึงต้องซาวน้ำแรกทิ้งนะคะ น้ำแรกนั้นอาจจะมีเศษผงต่างๆนะคะ เราก็ซาวทิ้งนะคะ ส่วนน้ำที่สองนี่เป็นน้ำสะอาดแล้วนะคะ เป็นน้ำที่มีวิตามินมีคุณค่ามหาศาลเลย เวลาต่อไปนี้เวลาเราซาวข้าวนะคะ อย่าทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าว เอามาทำสูตรนี้ทานกันค่ะ หลังจากดูสูตรนี้เสร็จแล้วท่านจะชอบเลยนะคะพอเดือดลักษณะปุดๆแบบนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะไม่เอาเดือดมากนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ หลังจากนั้นทิ้งไว้ให้คลายความร้อนสักห้านาทีนะคะ ทิ้งไว้บนเตาก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะตากพัดลมก็ได้ ทิ้งให้คลายความร้อนห้านาที ใบ เตรียมน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกนั่นเราใช้แบบ extra virgin นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับนะคะ การทานแบบสดๆนะคะ เอามาทำสลัด เอามาทำอะไรทานก็ได้ และที่สำคัญนะคะ น้ำมันมะกอกมีสารไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะคะ อยู่สูงมากเลย มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากเลยนะคะ เน้นน้ำมันมะกอกนะคะ ต่อไปใส่น้ำลมนาวที่เราคั้นไว้ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งยังใส่ไม่หมดนะคะ ค่อยๆคนน้ำมันมะกอกกับน้ำมะนาวให้เข้ากันค่ะ คนแรงๆตีๆแรงๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากันก็จะเป็นลักษณะข้นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ระหว่างระหว่างที่คนพริกไทยนะคะ พริกไทยมานิดนึงหยดลงไป หยดลงไปนิดหน่อยนะคะ บางคนไม่ชอบทานพริกไทยมากมันจะฉุนนะคะ คนพริกไทยให้ละลาย เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาวที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนเบาๆก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มคนแรงๆได้แล้วนะคะ คนแรงๆอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็พริกไทยจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะไม่แยก พอเตรียมส่วนผสมนี้เสร็จแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนการทำต่อไป ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำผึ้งมาค่ะ ใช้น้ำผึ้ง ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำผึ้งนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบกินน้ำผึ้งนิดนึงก็ใส่ได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ อันนี้สูตรนี้สามารถปรับได้นะคะ น้ำผึ้งเราใส่แค่ช้อนเดียวแค่นี้นะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ ว่าเผื่อว่าคนไหนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วจะเกิดความกังวลกลัวจะกินไม่ได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราใส่แต่น้อย คนต่อไปเลยค่ะ พอคนๆไปแล้วนะคะ น้ำผึ้งอาจจะติดช้อนอยู่ยังเหนียวนะคะ วิธีแก้ไม่ยากค่ะ เราเอาน้ำ น้ำ น้ำซาวข้าวที่เราต้มร้อนๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ คราวนี้น้ำผึ้งเราก็จะละลายแล้วนะคะ แต่ไม่มีติดช้อน ต่อไปนะคะ เตรียมขวดเปล่ามาหนึ่งใบจะเป็นขวดน้ำใบเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวที่เราต้มไว้ที่ยังอุ่นๆอยู่นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปน้ำส่วนผสมของถ้วยน้ำมะนาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ก็เทใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ พอปิดฝาแน่นนี้เสร็จแล้วนะคะ เขย่าค่ะ เขย่าให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เพราะมันมีน้ำมันนะคะ น้ำมันน้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้ง เราเขย่านะคะ เขย่าแบบขวดเช็ค เขย่าแบบเช็คเลยนะคะ เขย่าให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว อันนี้เราเขย่าแล้วนะคะ เราให้ดูนะคะ ตอนนี้น้ำเราเข้าเป็นสีเดียวกันแล้วนะคะ ไม่แยกนะคะ ไม่แยกเป็นน้ำซาวข้าว ไม่แยกเป็นน้ำมันน้ำมะกอกนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถพร้อมดื่มได้เลย จะดื่มแบบร้อนๆก็ได้ หรือจะแช่ตู้เย็นก็ได้แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ แต่เวลาเราทำเราชอบดื่มตอนร้อนๆนะคะ เวลากินก็ให้กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะ สูตรนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันนะคะ ปัญหาความเสี่ยงโรคหัวใจ แล้วก็ปัญหา บางคนคล้ายๆจะเป็นโรคซึมเศร้า หรือคล้ายๆจะเป็นโรคสโตรกอย่างเงี้ย คืออีกหลายๆโรคที่เราแนะนำไป สามารถทำส่วนนี้ดื่มได้เลยนะคะ เป็นการบรรเทานะคะ ช่วยชะลอการเกิดโรคต่างๆได้ดีมากเลย ซึ่งน้ำซาวข้าวนี้มันมีประโยชน์มากนะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามค่ะ และที่สำคัญหลังจากทานเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ถ้าใครชอบทานเย็นๆก่อนทานก็จะต้องเขย่าเขย่าขวดนิดนึง เพื่อให้ส่วนผสมที่เป็นน้ำมันนั้นมันอาจจะลอยตัวขึ้นมาแล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันแล้วเราก็ดื่ม หรือบางคนอาจใช้วิธีใส่แก้วแล้วก็ใส่ตู้ไมโครเวฟเวฟให้มันอุ่นๆแล้วก็ทานร้อนๆก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ พบกับวิธีการดูแลสุขภาพของเราใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ